เงินดิจิทัล สี่ กลุ่มนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยมีคุณไหม มี สี่ กลุ่มที่จะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับเงินดิจิทัลล่าสุดในครั้งนี้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มที่ของคุณหรือเปล่า เป็นกลุ่มตัวคุณหรือกลุ่มคนในครอบครัวคุณหรือญาติคุณหรือคนในหมู่บ้านชุมชนที่คุณดูเผื่อเขาอะนะครับ ก็ ดูทั้งหมดในคลิปนี้จบกระจ่างชัดเจนแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มที่เป็นคนต่างชาตินะ หากคนในชุมชนคุณหรือคนในหมู่บ้านคุณมีคนที่เป็นคนต่างชาติ ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนที่มีสัญชาติไทยนะครับ คือ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ย จะไม่ได้เงินดิจิตอลแน่นอน เพราะเงินดิจิตอล ให้สำหรับคนไทยที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ หากเป็นต่างชาติที่ยังไม่มีสัญชาติไทย ตรงนี้จะไม่ได้นั่นเอง นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองที่จะไม่ได้เงินครับ คือกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า สิบหก ปี ซึ่งในที่นี้ก็คือตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงวันแรกที่เกิดมานะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งปี หนึ่งขวบ สองขวบ สามขวบ ห้าขวบ หกขวบ จนไปถึง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึง สิบห้า ปีนะครับ แล้ว ก็คือยังไม่ถึง สิบหก ปีนะครับ น้อยกว่า สิบหก ปีนะครับ สิบหก ปีเต็มเนี่ยยังได้นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า สิบหก ปี อันนี้ก็คือดูที่วันไหน ดูณที่วันเปิดลงทะเบียนนะ เปิดลงทะเบียนวันไหน ก็ดูที่วันนั้นเป็นที่ตั้ง ถ้ากลุ่มน้อยกว่า สิบหก ปีนะครับ คนในครอบครัวคุณนะครับ มีบุตรหลานที่อายุน้อยกว่า สิบหก ปี ก็จะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ อันนี้คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามที่ไม่ได้เงินครับ คือกลุ่มคนที่มีรายได้มากกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน หากคุณเป็นคนที่มีรายได้ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน หรือคนในครอบครัวคุณ หรือญาติคุณ คนในหมู่บ้านชุมชนของคุณนะครับ ที่มีเงินมากกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน ในที่นี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะครับ นี่คือกลุ่มที่สามที่จะไม่ได้เงิน แล้วก็มีอีกกลุ่มสุดท้ายที่ไม่ได้เงินครับ คือกลุ่ม คนที่มีเงินฝากมากกว่า ห้าแสน บาท เอาทุกบัญชีมารวมกันเลยนะครับ เป็นเงินออมอะไรต่างๆเนี่ย เงินสะสม เอามาบวกรวมกันทุกบัญชี มีห้าบัญชีก็เอามาบวกรวมกัน บัญชีละเท่าไหร่นะครับ มาบวกกัน ต้อง ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า ห้าแสน บาท กลุ่มนี้จะไม่ได้เงินนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ที่มีล่าสุด ซึ่งหลักเกณฑ์ตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยคือกลุ่มที่มีการประกาศล่าสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ หากมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยก็คงไม่ได้เยอะมากกว่านี้แล้วนะครับ แต่หลักแล้วหากเป็น สี่ กลุ่มนี้จะไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน เป็นตัวคุณหรือเปล่าที่มีอยู่ตรง สี่ กลุ่มนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นก็ยินดีด้วยครับ เดี๋ยวคุณจะได้เงินแน่นอนสำหรับเงินดิจิตอลตรงนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากทุกท่านสำหรับกลุ่มตรงนี้นะครับ หากคุณสงสัยในประเด็นอะไรเกี่ยวกับเงินดิจิตอลนะครับ ล่าสุดผมมีจะทำอธิบายเอาไว้แล้วนะครับ ว่าต้อง ผมสรุปเอาไว้นะครับ มีทั้ง สิบ ข้อ หากคุณมี สิบ ข้อที่ผมบอก เดี๋ยวดูได้หลังวิดีโอนี้ มี สิบ ข้อนี้คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ล่าสุดผมได้พูดเอาไว้ หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม สวัสดีครับ